ถ่ายเลยหนึ่งเออเอาเพื่อนๆนี่พี่กบมาเจอคุณเพชรอยู่ที่สปป.ลาว
เอา
นี่ก็มาเจอกันที่ขอนแก่น
อ่าโรงโรงแรมยูอิน
ออกมา มานอนมานอนที่นี่นะ
แม่นแม่น
ก็เอาแอปซ่า
อืม
อ่ามาส่งให้พี่เพชรแล้วก็อ่าซอยพลัสแล้วก็เอเอจีเอจีเอจีนี่อย่างละสองลังแอปซ่าแปดลังแปดแกลลอน เอาไปใช้ในสวนทุเรียน ก็ใช้มาแล้วเนาะบางส่วนก็ได้ใช้แล้ว
ใส่ใส่ใส่แล้วอ่า
เนี่ยฮะ ตอนนี้ของจะไปที่สปป.ลาว อยู่ตรงไหนนะฮะ
อยู่แขวงบริคำไซ
อ๋อแขวงวุฒิคำไทย
อ่าแขวงบริคำไซเมืองท่าพระบาท
อ๋อ
ตรงกับ ตรงกับ
ปลูก
ตรงกับอำเภอปะคาด
บึงกาฬ
ปลูก
จังหวัดบึงกาฬ
ปลูกทุเรียนสามร้อยไร่
ใช่
ลงเป็นน้ำดำใช่ไหม
ดำดำพันพันพลเนี่ย
อ๋อ พันโคก
พันโคก
อืม แล้วมีพวกอย่างอื่นด้วยไหมพวกเอ่อหมอนทอง
พวกหมอนทอง
หมอนทอง
อ่าก็สองอย่างนั่นแหละ
อ๋อสองอย่างเลย
<laughs> นะ
งามไหมตอนนี้เป็นไงบ้างได้ไปดูแลเห็นบอกว่ามีภารกิจเยอะมาก
อ๋อก็นานๆไปครั้งหนึ่ง <laughs> เขาก็ส่งรูปมาก็งามอยู่
โอ้โห ไปมี นะโอ้โห
อ่า
นี่ไม่ค่อยได้ดูเลย ปลูกตั้งเยอะแล้วระบบอ่าที่ว่าเจอลมเป็นไงบ้างเจอลม
<laughs> โอ้เจอลมกับ
ไป
เจอลมมันกับห่วยมันกับตอนนั้นก็ตกใจก็โทรหาพี่ตีแหล้ว
อืม แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรเออ
เออมันลมแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยวันนี้ไปเจอคุณเพชรและเนี่ยในครอบครัวนี้เนี่ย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 ทุกคนเลยเนี่ยมานี่นี่นะเนี่ยน้องๆมีลูกสาวสองคน
เจ้าเจ้า ใช่
ครับ ก็วันนี้มาจากสปป.
สปปลาวมา
ลาวเดี๋ยวมีโอกาสนะ เดี๋ยวไปเที่ยวสวนที่พี่เพชร
เจ้า
ที่สปป.ลาวกัน
เจ้า
โอเค ขอบคุณมากไปเจอกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณ